สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมาว่าด้วย นะคะ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์น้องออมกับนิตยสาร BAZAAR เนอะ BAZAAR แต่เดี๋ยว BAZAAR ของ China นะ Harper BAZAAR ของ China ที่เมืองจีนนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ ซึ่งจะต้องโดน unlock ก่อน กับนิตยสาร Hopeful นั่นก็ของเมืองจีนเหมือนกันนะคะ วันนี้จะค่อนข้างสับสนเล็กน้อยนะคะ มันจะมี2นิตยสารมาชนกันคือ BAZAAR ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะเริ่มเปิดขายนิตยสาร Hopeful น้องออมอ่ะ ประมาณวันนี้แหละนะคะ ประมาณ 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งบ้านเขา จริงๆอ่ะเขาใช้เวลาในเป็นเลขวันเกิดของน้องออม เป็นเลขมงคลของน้องออม คือเขาจะเปิดขายนะ นิตยสาร Hopeful อ่ะ เปิด Pre-order หรืออะไรอย่างเงี้ย วันนี้วันที่ 4 เดือน 7 เวลา 5:27 นาทีเขาบอกเป็นตัวเลขมงคลใช่ ก็คือเลขวันเกิดน้อง ประมาณนะตีง่ายๆว่า 5 โมงครึ่งบ้านเขาก็ตรงกับบ้านเรา 4 โมงครึ่งนะคะ ในขณะที่เอทำคลิปอยู่นี้ยังไม่ถึงเวลาเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ายอดถึงนะ เดี๋ยวเขาจะมานะคะ unlock scoop นะคะ มีบทสัมภาษณ์น้องออมอีกด้วยของ Hopeful น่าดูน่าอะไรมาก เพราะว่าเขา spoil มามันมีช่วงแบบว่าน้องออมวาดรูปปลาหมึกอะไรน่ารักน่ารัก แต่คลิปนี้เอาของ Harper BAZAAR ไปก่อนนะคะ สัมภาษณ์ก็โอเคนะ ก็โอเคนะ เราจะได้มารู้ถึงความฝันของน้องออมที่ยังคงตอกย้ำในความฝันที่น้องบอกเสมอมา คืออะไรอะเอ ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันละกัน แล้วมันจะมีขยายความเพิ่มเติมด้วย อะไรเอ spoil นิดนึง เกี่ยวกับเรื่องบ้าน ว่าน้องออมวางแผนว่ามีความฝันว่าบ้านหลังเนี้ย จะใช้ทำอะไรจะอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเนี่ยบทสัมภาษณ์อันเนี้ยมีบทสัมภาษณ์ตรงนี้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปตรงนั้นนะ ใครที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วนะ สามารถช็อปผ่านช่อง A ได้นะคะ ใครดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์ค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะเหมือนกัน ก็คือมันจะอยู่มุมซ้ายล่างจอนะคะ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ค่ะ บางทีมันไม่โชว์แต่เราต้องเอาเมาส์ไปวนๆตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวมันจะโชว์ขึ้นมาว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยจ้า ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือนะคะ ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นนะคะ พวกท่านก็สามารถ เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง แน่นอนว่ามันไม่ใช่สินค้าที่ท่านต้องการหรอก แต่ที่ให้จิ้มอ่ะ เพราะว่ามันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาท่านเชื่อมต่อไปยังแอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลย แค่1จิ้มของท่านเบาๆเท่านั้นนะคะ จะได้ประโยชน์ถึง5ฝ่ายเลย 1 คือตัวท่านเองเลยนะคะ ต้องรักตัวเองก่อน ตัวเองต้องได้ประโยชน์ก่อน นั่นก็คือท่านเสียเงินไปแต่ท่านได้สินค้ากลับมา 2 เอเองค่ะ แหมพูดมาซะยาว เอก็ต้องได้เนาะ คือได้ค่าคอมจาก YouTube นั่นแหละ ส่วน YouTube ได้ค่าคอมจาก Shopee Shopee ได้ค่าคอมจาก Seller และ Seller ก็ได้กำไรจากสินค้าที่ขายให้ท่าน นั่นแหละ ได้ประโยชน์ สมประสงค์ทุกฝ่าย ทำไมจะไม่จิ้มล่ะคะ แต่ใดๆคือเอาที่สบายใจ เอาที่สะดวก ใครทำเป็นทำ ใครทำไม่เป็นไม่ต้องทำ บอกเป็นอย่าง โอเคป่ะ อ่ะ มาเลยค่ะ ก็คือนิตยสารเนี้ยเป็น Harper BAZAAR ของจีนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเขาสัมภาษณ์อะไร อันนี้จะมาในแนวธีมแบบเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเขาสัมภาษณ์อะไร มาค่ะ มาเริ่มกันเลย
Hi BAZAAR, it's me Om Konapat, and today I'm with BAZAAR. Hello. Right now I feel relaxed and I feel like I really want to sleep. <laughs> But by the way, this candle is so fun to me because I like to do something like this. So I'm just going to be chill and relax. Okay. And the scent, it would be I think this one smells so good. It's dried orange, right? It feels so good. So let's see this is the scent of the day. Yeah.
ก็มาถึงคำถามแรกเลยนะคะ คำถามแรกถามว่าให้น้องออมอ่ะเลือกกลิ่นที่เข้ากับอารมณ์ของน้องออมวันนี้หน่อยว่าจะเลือกกลิ่นไหน มาดูน้องออมตอบกันค่ะ น้องออมตอบว่า ตอนนี้อ่ะน้องออมบอกว่าตอนนี้น้องออม พากย์เสียงเป็นน้องออมเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ออมรู้สึกว่ารีแลกซ์อะค่ะ ออมรู้สึกเหมือนกับแบบ อยากจะนอนจริงๆเลยเดี๋ยว มาถึงก็อยากจะนอนเลยเหรอ น้องออมพูดงี้จริงนะ ตอนนี้ก็รู้สึกรีแลกซ์อะค่ะ แล้วก็อยากจะนอนจริงๆเลย ออมไม่ได้อะไร ออมแค่ง่วงใช่ไหม I really want to sleep อะ น้องออมบอก อยากจะนอนจริงๆเลยค่ะ <chuckles> นะ แต่ว่าถึงยังไงนะคะ เทียนตรงเนี้ย ตรงหน้าออมอะ มันดูสนุกจังเลยอะ เพราะว่าเหมือนกับ ออมได้ทำอะไร อย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ออมรู้สึกว่า ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก relax relax พอมายุ่งกับเทียนอะนะน้องออมบอก แล้วก็กลิ่นเหรอคะกลิ่นที่เข้ากับอารมณ์ตอนนี้น่าจะเป็นกลิ่นนี้ค่ะ เนี่ยกลิ่นเนี้ยน่าจะดีเนาะมันเป็นกลิ่นส้มส้มแห้งใช่ไหม dry orange นะคะ มันรู้สึกดีมากเลยอะค่ะอาจจะบอกได้ว่าอันเนี้ยเป็นกลิ่นของวันนี้ได้เลยนะคะ ก็สรุปว่าน้องออมเลือกกลิ่นส้มนะคะวันนี้เลือกกลิ่นส้มส้มตากแห้งนะมาถึงก็บอกง่วงเลยแล้วก็เลือกกลิ่นส้มละจ้า กลิ่นส้มดีค่ะรีแลกซ์แล้วก็ไม่เลี่ยนมันไม่ได้หอมหวานเลี่ยนนะคะมาถึงคำถามที่2ถามว่า ตอนนี้น้องออมกำลังเรียนทักษะอะไรเพิ่มเติมหรืออยู่หรือเปล่ากำลังเรียนทักษะอะไรเพิ่มเติมอยู่นะคะมาค่ะมาฟังน้องออมตอบกันค่ะ
To be patient and to stay focused on myself, because like when you meet a lot of people, maybe it's get chaotic, so you have to like focus on your work and like finish your work.
น้องออมก็ตอบว่าตอนนี้ออมกำลังเรียนรู้ในเรื่องของฝึกให้อดทนมากขึ้นแล้วก็พยายามโฟกัสอยู่ที่ตัวเองค่ะ น้องออมบอกนะบอกฝึกอดทนกับฝึกโฟกัสที่ตัวเองน้องออมบอกว่าเพราะว่าเวลาที่ออมเจอคนเยอะๆอ่ะ ใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบวุ่นวายอ่ะเพราะฉะนั้นออมเลยจะต้องโฟกัสที่งาน นะคะแล้วก็ต้องพยายามทำงานให้สำเร็จ ก็เลยฝึกโฟกัสที่ตัวเองเฮ้ยทักษะนี้เป็นทักษะที่ดีค่ะฝึกอดทนแล้วก็ฝึกโฟกัสที่ตัวเอง แสดงว่าน้องเขาก็รู้เนอะว่าตัวเองขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ฝึก นะเพราะว่าใช่ก่อนหน้านั้นน้องออมเคยให้สัมภาษณ์ว่าโฟกัสไม่ได้เลยเวลายิ่งตอน airport อะไป airport คนเยอะแยะวุ่นวายอะไรจะแบบว่าจะเอาแต่ก้มหน้าเลยอะประมาณว่าแบบโอ๊ยวุ่นวายแบบปวดหัวอะไรหน่อยๆอะนะน้องออมไม่ได้บอกปวดหัวหรอกแต่น้องออมแบบจะรู้สึกวุ่นวายแล้วก็โฟกัสอะไรไม่ได้เลย จะพอเจอคนวุ่นวายเยอะแยะแล้วมันจะแบบโอ้โหมันทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องคอยจับมือพี่หลิงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือคอยตามพี่หลิงแต่พี่หลิงบอกพี่หลิงไม่มีปัญหาด้านนี้คนจะเยอะแค่ไหนคือพี่หลิงก็แบบ ก็มีสมาธิพูดอย่างนี้ละกันนะคะ มาถึงคำถามถัดไปค่ะถามบอกว่าน้องออมมี favorite emoji อันไหนตอนนี้มี emoji อันไหนที่ชอบที่สุดอยู่ตอนนี้มาฟังน้องออมตอบกันค่ะ
It's I don't know how to <laughs> Can I show you? It's this emoji that have different eye and like like that. I usually use it a lot lately, so it's that one.
Oh, and white heart. White heart is also my favorite emoji. I don't know why. There is no reason because I like white color and I like heart, so I use it a lot.
น้องออมก็บอกว่า ก็ไม่ออมก็ยังไม่รู้อ่ะ อ่ะ ออมเดี๋ยวออมโชว์ให้ดูแล้วกันนี่ นี่ แล้วก็เป็นสติกเกอร์แบบว่า แลบลิ้นมองบนป่ะ น้องออมบอก อีโมจินี้แหละนะ ตามันจะดูแบบไม่เหมือนกันน่ะ แล้วก็มันก็แบบว่า แบบว่ามันแบบอย่างเงี้ย แล้วน้องออมก็ทำให้ดูอะนะ น้องออมบอกว่าตอนนี้น้องออมชอบใช้อันเนี้ยเยอะสุดเลยนะ ก็เลยเลือกอันนี้ละค่ะ อีโมจิอันนี้ น้องออมบอก อ้อ แล้วก็ยังมีหัวใจขาวด้วยนะคะ หัวใจขาวก็เป็นอีกหนึ่งในอีโมจิที่ชอบ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันอ่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรหรอก แต่ว่าออมอ่ะชอบสีขาวนะคะ แล้วออมก็ชอบหัวใจด้วย ก็เลยใช้บ่อยหัวใจขาว นะคะ คำถามถัดมาบอกว่า เดี๋ยวนะ คำถามอันนี้บอกว่า เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้ว ประโยคไหนนะคะ ที่น้องออมเล่นละครมาเล่นซีรีส์มาแล้ว ไม่อาจลืมได้เลยอ่ะ ตั้งแต่เล่นละครมาเล่นซีรีส์มาอะไรอย่างเงี้ย มีประโยคไหนที่แบบน้องออมแบบว่าน่าจดจำอ่ะ ที่น้องออมแบบจดจำได้มากที่สุด แบบว่ายากจะลืมเลย มาฟังน้องออมตอบกันค่ะ
It's fighting scene. So Nong Earn and Pimo have to fight each other because they are going to break up, and I have to find the reason to break up with her because misunderstanding, right? So I say like I like the boy, I don't like a girl anymore.
แสดงว่ามันติดอยู่ในใจน้องออมเนอะ เป็นฉากที่แบบทะเลาะนะคะ ทะเลาะกับน้องเอิญกับพี่หมอฟารดานะคะ ทะเลาะกัน เพราะว่าแบบอยากจะเลิกกันแล้วอะนะ แล้วก็ตัวบทน้องเอิญน่ะ ก็คือสวมบทโดยน้องออมเนี่ยแหละนะคะ ก็พยายามหาเหตุผลที่จะเลิกกับพี่หมอฟารดานะ เพราะว่าไม่เข้าใจกันใช่ไหมคะ ดังนั้นออมก็เลยพูดไปว่า ออมชอบผู้ชาย ออมไม่ชอบผู้หญิงอีกต่อไปแล้ว ใช่ไหม ไม่เป๊ะนะ แต่น้องออมบอกว่าชอบประโยคนี้ ออมชอบผู้ชาย ไม่ได้ชอบผู้หญิง นั่น มันตราตรึงกันเนอะ พี่หมอ เอเชื่อว่า พี่หมอฟารดาหรือสวมบทโดยหลิงหลิงคองก็คงตราตรึงประโยคนี้เหมือนกันแบบมันฝังเหมือนกันอะ มันจึ๊กเลยนะ ประโยคดูเพลนๆแต่มันจึ๊กในหัวใจ ออมเอิญชอบผู้ชาย ไม่ได้ชอบผู้หญิง อ่ะ ถัดมาคำถามถัดมาถามบอกว่า ช่วงเนี้ย เดี๋ยวนะ มีเรื่องอะไรที่ตลกที่สุดเกี่ยวกับตัวเองไหมนะ จะแปลว่าโกโก้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องอะไรที่สนุกที่สุดนะ เกี่ยวกับตัวเองตอนนี้ไหม
I went to shoot the advertisement of one product, right? And they give us the cake. <laughs> And I messed it up. I went down and I also carried the cake and I went down to pick up my phone, and then I <laughs> the cake is falling down to me. This happened yesterday. <laughs> And I feel like it's all over the internet.
It's go viral, right?
Yeah, it's go viral. So I think that's the most funny thing lately.
น้องออมก็เลยบอกว่า ก็ตอนนั้นน่ะออมไปถ่ายโฆษณาสินค้าหนึ่งใช่ไหมคะ นะ แล้วก็ทีมงานน่ะก็ให้เค้กเรา แล้วออมก็ทำเค้กเละตุ้มเป๊ะค่ะ นะ น้องออมบอกน้องออมแบบกำลังจะลงไปอ่ะ ในขณะที่ถือมือนึงก็ถือเค้กมือนึงก็ก้มอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะก้มไปเอาโทรศัพท์ใช่ป่ะ แล้วเค้กมันก็ตกลงมาใส่ตัวน้องออมอ่ะ นะ บอกเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเอง โอ้ยแสดงว่าสัมภาษณ์บาซ่านี่นานแล้วเนาะ ตั้งแต่เหตุการณ์แถวๆวันเกิดน้องอ่ะ จำได้จำช็อตนั้นก็ได้ใช่ไหมที่เค้กหกตรงตัวน้องอ่ะ น้องบอกว่า โอ้โห แล้วออมก็รู้สึกว่ามันนะ มันไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยอ่ะ ก็กลายเป็นไวรัลนะ แล้วน้องออมก็เลยบอกว่า ก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นอ่ะเป็นแบบอะไรที่ตลกที่สุดเลยในช่วงนี้ อ่ะ คำถามถัดมาถามว่า ถ้าเลือกได้ ถ้าจะมี superpower พลัง จะมีพลังวิเศษอะไรอย่างเงี้ย น้องออมอยากจะมีพลังแบบไหน ทำไมคนจีนเขาชอบถามปัญหาอย่างนี้เนาะ ไอ้พลังวิเศษเนี้ย เนาะ ของคนไทยไม่ค่อยมีคำถามอย่างนี้เนาะ ต่างประเทศก็ไม่ค่อยมี มีแต่จีนเนี่ยชอบถามเรื่องพลังวิเศษ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เท่าที่จำได้น้องออมเคยบอกว่าอยากหายตัวใช่ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้น้องออมจะตอบว่าอะไร
I would like to read people's mind because actually there's no any specific reason, but I just think it's cool. And if you know what other people think, you would know what they want. And like, when you do what people want, it's kind of good. <laughs> So I choose that one.
น้องออมก็บอกว่า อยากอ่านใจคนได้ค่ะ เพราะว่ามันจริงๆมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ แต่ว่าออมก็แค่คิดว่ามันคูลดีอ่ะ มันเท่ดีเนาะ แล้วก็ถ้าเรารู้ว่าคนอื่นน่ะ เขาคิดยังไง เราก็จะรู้ได้ไงว่าคนอื่นพวกนั้นน่ะ พวกเขาอะต้องการอะไรนะ แล้วพอคุณรู้อะว่าพวกเขาอะต้องการอะไรอะ คุณจะได้ทำตามที่พวกเขาต้องการไง เดี๋ยว ใช่ไหม And let you know when you do what people want it's kind of good so I choose that น้องออมทำไมจะต้อง นี่แสดงว่าน้องออมเป็นคนแคร์คนมากนะ กับคำตอบเนี้ย น้องออมบอกว่าอยากอ่านใจคนได้ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขาคิดอะไรต้องการอะไร แล้วเราจะได้ทำตามที่พวกเขาต้องการได้ เขาบอกสิ่งเนี้ย มันก็ดีไม่ใช่หรอ ออมก็เลยเลือกอันนี้แหละ ทำไมน้องออมไม่คิดถึงตัวเอง ออมอาจจะคิดก็ได้ไม่รู้ แต่พอคำตอบอย่างนี้มาคือแบบอยากอ่านใจคนได้จะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราจะได้ทำตามที่เขาต้องการไง มันจะได้แบบคล้ายๆมีความสุขแบบดีอ่ะ นะ น้องออมต้องรักตัวเองเยอะๆนะ ต้องแคร์ตัวเองก่อนใครนะ ต้องเห็นแก่ตัวบ้างนะน้องออม เดี๋ยว ไปนั่นเลยเหรอเอ ก็ไม่รู้ว่าคำตอบน้องออมออกแนวอย่างเงี้ย ออกแนวแบบไม่ได้ทำเพื่อให้ตัวเองนะมีพลังวิเศษ แต่น้องออมจะใช้พลังวิเศษอะเพื่อที่จะไปแบบทำตามสนองนีดของคนอื่นน่ะ คนอื่นจะได้มีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย นางเอกเกินไปเปล่า อ่ะ เนี่ยก็เอไปกอฟังอีกทีว่าเอไอ้นี่ผิดเปล่า ไม่ผิดอ่ะ ก็น้องออมบอกอ่ะ เนี่ย you would know what they want I just think it's cool นะ you would know what they want it's kind of good so I choose that one ใช่ไหม ไหนขออ่านอีกทีนะ อะไรมันจะนางเอกนางเอก เดี๋ยวขอดูก่อนนะ จริงนะ น้องออม and if you know what other people think you would know what they want and let you know when you do what people want and let you know when you do what people want เดี๋ยวเอดูภาษาจีนสิ แต่จริงๆน้องออมพูดเป็นภาษาอังกฤษเนอะ And let you know when you do and let you know when you do what people want ใช่ ก็จะให้แปลว่าไง ก็น้องออมตอบอย่างเงี้ย รู้ใจคนอื่นจะได้รู้ว่าเขาอยากได้อะไร แล้วเราจะได้ทำตามสิ่งที่เขาอยากได้ มันก็ดีนี่ มันเป็นสิ่งดีนี่ ฉันก็เลยเลือกอันนี้ละค่ะ นางเอกมากค่ะ นะคะ อ่ะ คิดเห็นกันยังไง มาถึงคำถามถัดมา ถามบอกว่า น้องออมชอบกีฬาอะไรมากที่สุด อ่ะ มาฟังน้องออมตอบกันค่ะ
I don't play any sports at all. I don't do workout either. Everybody knows. But I recently have a goal to work out every week, at least like once or twice a week. That's my new goals. But can I do that? Let's see. <laughs>
น้องออมก็บอก ออมไม่ได้เล่นกีฬาอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเหมือนกันทุกคนรู้ดี แต่ตอนนี้ออมมีเป้าหมายในการออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็คือทุกอาทิตย์อย่างน้อยต้องมีครั้งหรือว่า2ครั้งนะคะ ในการไปออกกำลังกายเนี่ย เป็นเป้าหมายใหม่ของออมนะ แล้วออมจะทำได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาคอยดูกัน น้องออมบอกแล้วนะ อาทิตย์หนึ่งให้ได้ครั้ง2ครั้งก็ยังดีนะคะเดี๋ยวมาดูกัน มาคอยนะ เอาใจช่วยน้องออม คำถามถัดมาบอกว่า มีอะไรที่อยากทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำไหม คือภาษาจีนเขาแปลอย่างนี้นะ แต่ภาษาอังกฤษเขาบอกว่ามีฝันอะไรที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทำอ่ะนะ ยังทำไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาษาจีนอ่ะ อันนี้ก็คือนิตยสารคนจีนใช่ป่ะ ภาษาจีนเขาแปลว่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะทำแต่ยังไม่มีโอกาสทำไหม มีเรื่องอะไรที่อยากทำ อยากจะทำที่สุดแต่ยังไม่มีโอกาสทำนะ มีไหม มีเรื่องอะไรอย่างนี้ไหม มาฟังน้องออมตอบกันค่ะ
I'm not going to say that I don't have a chance to get it, but I think there's not a time yet because I still looking for it. It's a home. I want to have my own house. Like, I don't know who to live with or to do with it, but I think I just want to have a house, at least a land or build a house in the future for my family, for my friends. Yeah.
น้องออมตอบดี น้องออมบอกว่า ออมไม่อยากจะพูดอย่างนั้น ว่าออมไม่มีโอกาสที่จะได้มันนะ แต่ออมคิดว่า ออมแค่มันยังไม่ใช่เวลาแค่นั้นเอง เพราะว่าออมกำลังหาอยู่ งงๆมางงๆมาเอาใหม่นะ น้องออมบอกว่า ออมไม่อยากพูดอย่างนั้น เดี๋ยวนะ คืออยากรู้ไงว่าจริงๆน้องออมคิดว่ายังไงนะคะ ออมจะไม่พูดอย่างนั้น น้องออมบอก ออมจะไม่พูดอย่างนั้น ออมจะไม่พูดว่า ออมไม่มีโอกาสที่จะได้มัน ออมจะไม่พูดว่า มันมีพวก past tense present tense อะไรอย่างเงี้ยนะ จริง เอาใหม่นะ แปลใหม่นะ ออมจะไม่พูดว่า ออมไม่มีโอกาสที่จะได้มัน แต่ออมแค่คิดว่ามันยังไม่ใช่เวลา เพราะว่าออมอ่ะกำลังมองหาอยู่ ฉงนสนเท่ มันก็คือบ้านค่ะ ออมอยากมีบ้านเป็นของตัวเองอ่ะ แบบทั้งๆที่ออมก็ยังไม่รู้นะว่าจะอยู่กับใคร <laughs> จริง น้องออมบอกอย่างนี้ I don't know who to live with ทั้งที่ออมก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่กับใคร หรือว่าซื้อบ้านไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย จะซื้อบ้านหลังเนี้ยเอาไปทำอะไร แต่ใดๆก็คือออมคิดว่าออมอยากได้บ้านสักหลังนึง อย่างน้อยก็เป็นที่ดินน่ะ แล้วก็เอาไว้สร้างบ้านหลังนึงในอนาคต เพื่อครอบครัว เพื่อเพื่อนๆ นะ นี่ อ๋อ อะไรเอ อะไรอึ๋งอ๋ออึ๋งอ๋าอะไรคนเดียว คือกำลังจะถามว่าน้องออมพูดแค่ว่าเพื่อครอบครัวก่อนแล้วก็ค่อยเพื่อน ไม่มีคนรักใช่ไหม เอ ง่ายๆมากเลย ก็คือน้องออมถือว่าคนรักก็คือหนึ่งในครอบครัวแล้วไง เพราะฉะนั้นก็เลยรวมไปอยู่ใน section ครอบครัว พอถัดจากครอบครัว คนรักละไว้ในฐานที่เข้าใจมันรวมอยู่ในครอบครัวแล้วก็ไปข้ามไปเพื่อนเลย วิเคราะห์ได้ดีจ้า ใครอ่ะ ใครช่วยเอวิเคราะห์ ไม่รู้ล่ะ เสียงสวรรค์จากไหนไม่รู้นะคะ น้องออม สรุปว่าน้องออมอ่ะ ก็ยังมีความฝันที่น้องออมจะไม่พูดว่า ยังทำไม่สำเร็จ ไม่ใช่ มันแค่ยังไม่ถึงเวลา ทำสำเร็จแน่นอน คือน้องออมพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าน้องออมเชื่อมั่นว่าทำสำเร็จ แล้วเราก็รู้มันทำสำเร็จอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าน้องออมจะซื้อเมื่อไหร่ จะเจอที่ถูกใจหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือที่น้องออมบอกแหละมันอยู่ที่เวลา มันยังไม่ถึงเวลา ทั้งๆที่อยากได้บ้านนะ แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านหลังเนี้ยจะเอาไว้อยู่กับใคร จะเอาไว้ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เพราะว่าคุณต้องเข้าใจนะ น้องออมอ่ะ ครอบครัวก็มีแค่นั้นแหละ พ่อแม่แล้วก็น้องชาย ถ้ามีบ้านอีกหลังนึงนะคะ จะให้น้องออมไปอยู่เดี่ยวๆ น้องออมคงไม่อะ อะไร เข้าใจปะ คือครอบครัวน้องออม เอาจริงๆก็ไม่ได้ว่าเยอะ ก็มีแค่น้องชายคนนึง แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ว่าเยอะ จะแยกออกมา คือคุณเข้าใจหัวอกของคนที่เคยอยู่กับครอบครัวมาตั้งแต่เด็กปะ แล้วอยู่ดีๆจะออกไปเดี่ยวๆอย่างเงี้ย น้องออมก็คงยังแบบ ก็ยังไม่ใช่ ฉันก็ยังอยากอยู่กับครอบครัวนะ แล้วถ้าฉันมีบ้านใหม่ แล้วฉันไปอยู่แล้วพ่อออกกับแม่ก้อยจะย้ายตามฉันไปด้วยเหรอ เพราะนี่บ้านหลังปัจจุบันที่อยู่ก็คือของพ่อออกกับแม่ก้อยไง คือมันจะคล้ายๆว่าจำนวนบ้านมันจะเยอะเกินไปไหม ซึ่งน้องออมไม่รู้แหละ แต่อยากมีบ้าน แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาบ้านหลังนั้นเอาไว้ทำอะไร เข้าใจป่ะ แล้วก็ยังไม่รู้เรื่องจะอยู่กับใคร น้องก็พูดตรงเนอะ ขอให้มีบ้านไว้ก่อนแหละ เดี๋ยวมันรู้เอง แต่มันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเองนะ ซึ่งน้องออมบอกว่าไม่อยากจะพูดว่ายังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ความหมายคืออย่างนี้นะ ไม่อยากพูดว่า ยังไม่ได้ ไม่อยากอะไรนะ ที่น้องออมพูดอ่ะ ออมจะไม่พูดว่า เดี๋ยว คืออยากรู้อะเรื่องบ้านนี่แสดงว่า มันก็เป็นเรื่องอะไรที่น้องเขาเห็นพี่หลิงซื้อแล้วเขาก็เนาะเนี่ยน้องออมบอกว่า I'm not going to say that ฉันจะไม่พูดว่า I don't have a chance to get it ไม่มีโอกาสที่จะได้มันก็คือบ้านอะได้อยู่แล้วเพราะว่าน้องออมรู้ตัวเองอะศักยภาพตอนนี้ซื้อได้อยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาก็แค่นั้นเอง เนาะก็เดี๋ยวคอยมาดูกันค่ะ ถ้าน้องออมตัดสินซื้อเมื่อไหร่แสดงว่าน้องออมน่าจะรู้แล้วอะว่าจุดประสงค์ในการซื้ออะ เพื่ออะไรคือน้องออมอย่างเงี้ยเอว่าที่บ้านแม่ก้อยพ่อออกสอนมาดีก็คือแบบ จะซื้อก็ต้องรู้ก่อนว่าซื้อมาเพื่ออะไรจะเอาไว้ทำอะไรเพราะว่าของมันไม่ใช่บาท2บาทล้าน2ล้านเอว่าระดับน้องออมไม่ใช่ล้าน2ล้านเข้าใจป่ะคือของมันชิ้นใหญ่อะ ก็ต้องรู้ก่อนนะว่าจุดประสงค์อะคืออะไรคืออยากได้มันอยากได้อยู่แล้วแหละแต่ต้องรู้ก่อนจะเอามาทำอะไรเพราะว่าพวกบ้านพวกนี้ถ้าคุณซื้อแล้วคุณไม่ไปอยู่มันคือภาระนะ บ้านพวกนี้ถ้าคุณไม่ได้เข้าไปอยู่มันก็โทรมลงโทรมลงแล้วมันมีค่าดูแลรักษา เพราะฉะนั้นซื้อแล้วมันก็ต้องใช้ประโยชน์อะถ้ามันซื้อเฉยๆเอาไว้เผื่อเลือกบางวันอยู่บ้านนี้อีกวันนึงอยู่บ้านโน้นโอ้โห มันคือถ้าเงินเหลือๆก็โอเคแต่มันก็เสียดายเหมือนกันน่ะ บ้านพวกนี้ต้องซื้อแล้วต้องอยู่อะไม่อยู่แล้วมันจะโทรมมันมีค่าดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเป็นหมู่บ้านเอามีค่าส่วนกลางอีกใช่ไหมมันก็ใช่เรื่องอะถ้าใครรู้แบบคุณค่าของเงินน่ะนะ เอเชื่อว่าบ้านถ้าน้องออมจะซื้อบ้านพ่อออกแม่ก้อยก็คงต้องร่วมตัดสินด้วยว่าคุ้มไหมที่จะซื้ออะเขาเป็นบ้านนักธุรกิจคุณเข้าใจป่ะ แต่ถ้าแบบซื้อเพื่อแบบตอบแทนการทำงานหนัก บางทีก็อาจจะซื้อก็ได้โดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำอะไรให้รางวัลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่เอว่า สไตล์นี้นะที่บ้านน้องออมรวมกับน้องออมด้วยน่า จะต้องก่อนซื้อจะต้องคิดให้ดีๆเลยอ่ะมันไม่ง่ายเหมือนกับพี่หลิงไงพี่หลิงเขาไม่มีบ้านที่กรุงเทพเขามีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าที่จะซื้อบ้านที่กรุงเทพใช่ป่ะแต่กับน้องออมมันไม่ใช่อ่ะน้องออมมีบ้านอยู่แล้วนะคะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ไม่รู้เป็นอะไรที่ต้องติดตามอ่ะไหนคำถามถัดมาคืออะไร อ๋อ ก็คือมันได้เวลานะอันนี้ก็อันนี้น่าสนมันเป็นเกมของเขาว่ามันถึงเวลานะคะที่น้องออมจะเปิดหนังสือของคำตอบคือมันจะสไตล์นี้ให้น้องออมอ่ะถามอะไรก็ได้นะแล้วเดี๋ยวมาเปิดหนังสือที่เขาให้มาหนังสืออันเนี้ย มันจะมีข้อความมีประโยคนะที่มันจะบอกคำตอบที่เขาเชื่อกันว่ามันจะให้คำตอบกับสิ่งที่เราถามไป เดี๋ยวเราเปิดสุ่มๆเปิดหน้าไหนไม่รู้ว่าแล้วเดี๋ยวมาอ่านคำตอบกันเข้าใจปะมันก็เหมือนกับแบบ สารจากสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดสุ่มๆไปอ่ะเล่นๆด้วยตลกด้วยนะคะสนุกสนุกอ่ะมาดูกันค่ะว่าน้องออมถามอะไรเราจะได้คำตอบอะไรมาดูกันค่ะ
วันนี้จะได้กลับบ้านเร็วไหม ผมอยากกลับไปเล่นกับหมา The answer is in your backyard. <laughs>
น้องออมถามว่า วันนี้นะจะได้กลับบ้านเร็วแล้วไปใช้เวลาเล่นกับน้องหมาไหมคะ วันนี้จะได้กลับบ้านเร็วเลิกงานเร็วแล้วเดี๋ยวไปเล่นกับน้องหมาไหมคะ มาดูค่ะ แล้วน้องออมก็เปิดเนอะเปิดหนังสือคำตอบแล้วปิ้งนะเพียงเปิดมาเปิดมาเปิดมา ในหนังสือน้องออมทำหน้างงน้องออมบอกว่าคำตอบก็คือ มันอยู่สวนหลังบ้านเธอจ้ะเอี่ยงวะ มันอยู่สวนหลังบ้านเธอจ้ะ ถ้าให้แปลความก็คงน่าจะได้กลับไปเล่นแหละนะไปเล่นที่สวนหลังบ้านน้องออมเล่นกับน้องหมาน่าจะอย่างนั้นนะน่าจะอย่างนั้น ก็เรียกได้ว่าเนี่ยนะเรามาดูสัมภาษณ์ทางจีนเขามันก็เป็นสไตล์แปลกใหม่ดีนะคะแล้วก็คำถามอะไรมันก็คนละวัฒนธรรมกับเราแต่เราก็ได้เปิดโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีเกมอะไรที่มันแบบ มันก็แปลกใหม่ดีอะนะคะเอาล่ะและนี่ก็เป็นนะคะสัมภาษณ์จาก BAZAAR ของเมืองจีนเขาเดี๋ยวเรามาดูค่ะเพราะว่าเอเชื่อว่านิตยสารโฮปที่น้องออมไปถ่ายเนี่ยถ่ายแบบเนี่ยเขาบอกว่าต้องยอดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเขาจะ unlock บทสัมภาษณ์ เขาทำบทสัมภาษณ์มาซะอย่างนี้เขาก็อยากจะเผยแพร่ซะเต็มประดาแล้วล่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าสัมภาษณ์อีกอันนึงของน้องออมอันนั้นอะของนิตยสารโฮปฟูลจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเขา unlock เมื่อไหร่ในขณะที่เอทำอยู่เนี้ยมันยังไม่ unlock เพราะมันยังไม่ได้เปิดเวลาขายเลยด้วยเดี๋ยวถ้ามัน unlock เอว่าไม่แน่ใจวันสองวันนี้แหละเผลอๆคืนนี้ด้วยเดี๋ยวมัน unlock ออกมาแล้วเดี๋ยวมาขยี้กันนะจ๊ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านจิตใจร่าเริงเบิกบานนะคะเอาล่ะค่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ